มาเรียนรู้สระไอไม้ม้วน แต่ก่อนอื่นมาท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี
สวัสดีค่ะเด็ก
ๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจองนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผู้ใหญ่
หาผ้าใหม่
ให้สะใภ้
ใช้คล้องคอ
ใฝ่ใจ
เอาใส่ห่อ
มิหลงไหล
ใครขอดู
จะใคร่
ลงเรือใบ
ดูน้ำใสและปลาปู
สิ่งใด
อยู่ในตู้
มิใช่อยู่
ใต้ตั่งเตียง
บ้าใบ้
ถือใยบัว
หูตามัวมาใกล้เคียง
เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี
เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ